ดอกแรกแหกหมานสำหรับป่านี้ครับ
โอ้ ขาแม่
แม่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่บ่าวโยกับสาวหลันนะครับ พามาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าบ้านคะนาครับ ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปีครับที่มาเก็บครับ เพียงได้ย่างมาก็พ้อแล้ว ปื๊ด คนหมานครับ ออกข้างทางเลยนี่
ดอกแรกเลยจ้ะของปีเก็บ
เห็นไข่พร้อมเลยนี่ต้นนี้ น่าจะแม่นไข่ครับ สะออนเด้ ดอกงามแม่ครับ นี่เป็นไข่ นี่จะแม่นไข่นี่ครับ มันไปต้องเอาขึ้นมา มาแล้ว เป็นไข่อะไรครับ ออกเป็นหมู่
กำลังออก
เส้นทางหลังเขื่อนครับ บ่มี ต้องย้ายโซนล่ะครับ น้ำแห้งขอดคือกันครับท่านพี่ นี่คือเห็ดรังแหครับ เสียงนกฮูกครับ อยู่เทิงต้นไม้ใหญ่ ถ้าผู้ใจบ่แข็งพอเข้ามานี่ นึกว่าแต่ผีเด้ครับ ฟังเสียง เห็นบ่ครับ <laughs> หัวขึ้น เอ้า
นี่เห็ดผึ้งแดงซี่จ้ะ ครับ
ดอกงามเนาะ โอ้ ดอกงามคือกันตัวละครับ พี่น้องพากันมาหาเห็ดนี่เองตัวนี้ ดอกสวยๆ ในที่สุดเราก็หาจนเจอครับ เห็ดระโงกขาว
งามเนาะ
ไหน
นี่บักกะปู
มันบ่ทันหน่วย
นี่เด้ สุกแล้ว
นี่ดอกเต็มอยู่
บักกะปู กำลังสุก มันไกลเนาะ
มันอยู่ไกลน้ำ
อ้ายนี่เฮ็ด เห็ดระโงกเพิ่นว่า เพิ่นว่าได้ บ่แม่นข้อยว่า
<laughs>
มา มา ตามมา
ดอกแรกแหกหมานสำหรับป่านี้ครับ
โอ้ ขาแม่
แม่น มันเห็ดเผิ้งต้องแดงเหมือนเฮาเลย แต่บ่แดง
ดอกบาน มันออกเลย มันดอกใหญ่ มันเป็นแบบใบตอง
นี่ครับ แต่สำนีก็พอแกงแล้ว สามดอก สนามไม่หลาย
กินแต่น้ำ อย่ากินตอน
เห็ดเผิ้งอีหยังตัวนี้
สายเก็บเห็ดให้เฮานะครับ ดอกงามๆ ครับ
ยิงคือสิดอกใหญ่เนาะ
ครับ สำหรับนี้ถือว่าเฮามาตรวจป่าเนาะ ครับ มาสำรวจป่าครับ ก็อย่างที่เพิ่นลงคลิปลงหยังมันก็มีของเพิ่นอยู่ แต่ว่ามันหากออกห่างแฮงครับ ย่างไกลกว่าจะได้แต่ละหม่อง ว่าง่ายคือว่าเห็ดเผิ้งที่ออกใหม่ครับ ถ้าเห็ดปวกยก เห็ดปวกสิออกอยู่เทิง อยู่ฐานสองครับ กับเห็ดระโงกครับ ซึ่งรถใหญ่ขึ้นบ่ได้ครับ ต้องเอามอเตอร์ไซค์เอาเด้อครับ ก็พอได้กินอยู่ แต่ว่านี่ เห็ดหมู่นี่ เห็ดแดงซี่ครับ เฒ่าที่เมิดครับ อันนี้ก็เห็ดระโงกเป็นบางส่วน นี่จังซี่ครับ ออกหม่องละดอก ก็พอได้กินอยู่ นี่ก็ได้แกงหนึ่งในสลัดนะครับ ไว้ออกหลายๆ พุ้นละ ผมจังจะพาสลัดมาใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากสิมาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าบ้านคะนา ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นี่ก็คิดให้ดีก่อนเนาะครับ เพราะว่าเห็ดออกเป็นหม่องครับ บ่ได้ออกทั่วป่าเด้ ปกติถ้าผมบอกว่าให้มาเก็บได้นะ คือเห็ดจะออกหลายครับ มากอะบ่ผิดหวังแต่ละคน แต่รอบนี้บ่ผ่านครับ บ่ผ่าน ไปพบกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ